สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม พบกันอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ครับบัวลอยไข่หวานครับพี่น้อง มื้ออื่นจะเป็นวันพระนะครับ เราก็จะมาเฮ็ดบัวลอยนะครับผมใส่บาตรกันนะครับ ตอนเช้า โชคดีครับผม ไปส่วนพ่อผู้ใหญ่มานะครับผม ได้มะพร้าวมาแซงหนึ่งครับผม แซงซ้ายแซงขวานี่แหละ <laughs> ครับ ก็เลยคิดอยาก จะเฮ็ดบัวลอยไข่หวานนะครับผม บ่แม่นไข่หวาน บัวลอยนี่นะครับบ่ใส่ไข่ดอก ครับ ก็เอามะพร้าวอ่อนนะครับ มาขูดนะครับผมพี่น้อง กำลังดีเลยครับผม ใส่บัวลอยไข่หวาน เอ้ย ใส่บัวลอย ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมวัตถุดิบครับ คือแป้งนะครับ แล้วก็มันม่วงครับ อันนี้นึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เอาเพื่อจะมาบดกับแป้งข้าวเหนียวนะครับ เพื่อให้มันเป็นสีสันให้สวยงามนะครับ อันนี้มันม่วงนะครับ เวลาเราผสมแป้งไปนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ โอ้โมเมนต์นะครับ สีม่วงครับพี่น้อง อันนี้ก็บะอึกครับผม ครับ เอานึ่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการ บิให้เบิ่งมือก่อนเด้อ นี่ครับ ถ้ามือสะอาดนี่ก็ง่ายๆครับพี่น้อง แบใส่กล้องครับ ถือว่าสะอาดแล้วครับ <laughs> เอากลับไป อันนี้เอามันม่วงมาก่อนนะครับพี่น้อง นึ่งเรียบร้อยแล้วก็เอามาบดกับแป้งข้าวเหนียวนะครับผม อาจจะเหยาะน้ำ ไปนิดนึงก็ได้นะครับผม มันแค้นมันแห้งไปก็เหยาะน้ำเลยครับ อันนี้ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นวดไปฟังเพลงไปครับ นวดไปครับ ก็มีเวลาทั้งคืนครับ เพราะว่า เอาเฮ็ดไว้นะครับ ตอนเช้าเราก็จะใส่บาตรกันเด้อครับพี่น้องนี่ครับบดผสมลงไปมันม่วง ครับ เร่งสปีดจักหน่อยได้แล้วครับ มันซ่าครับ พากบ่ทัน <laughs> นี่ครับเติมน้ำลงไปครับ โอ้ สีสันเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง สีสันสดใสครับ สีม่วง โอ้ย สีงามอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ เทคนิคครับผม บ่แม่นราชภัฏเด้อครับ เทคนิคนะครับ ก็ ใส่มันม่วงนึ่งลงไปผสมกับแป้งนะครับ แล้วก็นี่ นะครับมาเนี่ยครับโคเลครับ คนบี้เข้าไปครับ นวดเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม พอได้ที่เราก็มารอครับผม รู้จักรอป่ะครับ รอหลายก็เมื่อยครับ เอามาม้วนครับเป็นลูกกลมๆครับภาษาบ้านผมก็รอลูกกลมๆนะครับ มัน รอหนังลูกหนังสติ๊กนะครับพี่น้อง ครับมีทั้งสีม่วงสีขาวนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับ สีจากเอามันมาใส่ครับเอาเปลือกมาใส่นะครับผม เนี่ย รอไปเรื่อยครับพี่น้องแล้วก็มีแป้งโรยนะครับผม กันบ่ให้มันติดกันเนาะ นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับแซ่บเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็ใส่บาตรครับตั้งใจว่าจะใส่บาตรเนาะ ตอนนี้เราขั้นตอนต่อไปครับเตรียมเลยครับนี่ครับกะทิครับกะทิกล่องนะครับพี่น้อง ใส่ลงหม้อลงไปครับเทลงไปครับหนึ่งกล่องใหญ่ๆเลยครับผมเทลงไป อันนี้คือขั้นตอนคือเตรียมครับ น้ำกะทิครับ น้ำหวานนะครับผมพี่น้อง อันที่เขียวๆนี่ มัดคอกันนี่บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้อง ใบกระเทยเอ้ยบ่แม่น ใบเตย <laughs> ตายตาย ตายแล้ว ใบกระเทยนะครับใส่ลงไปเอ้ยเป็นใบเตยโอ้ย ใส่ลงไปครับเพื่อความหอมแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับพี่น้อง หนึ่งจวก สองจวดครับผม แล้วคนครับ นี่คนดีนะครับพี่น้อง เติมลงไปอีกครับน้ำบ่พอ หน่อยหนึ่งเติมอีกหน่อยแน่เติมไปหมดรถไปอย่าง <laughs> ว่าไปครับผม เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ใส่เกียร์ครับผม นี่สาดเรานะครับบ่เค็มแน่นอนครับมีแต่เกียร์นะเค็ม ใส่ลงไปหน่อยครับตัดกับหวาน หวานมันเปรี้ยวเอ้ยหวานมันเค็มนะครับ คนครับ อันนี้คือก้อนๆนี่คืออย่างครับอ๋อน้ำตาลนะครับพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าวนะครับผมใส่ลงไป หวานมากหวานน้อยก็ตามใจได้ครับพี่น้องตามใจชอบเลย อันนี้เอาหวานพอดีพอดีนะครับบ่หวานหลาย เดี๋ยวมันสิเป็นหนักหวานครับพี่น้องบ่แม่นเบาหวาน <laughs> รอต่อไป ใส่น้ำตาล แดงลงไป นะครับสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความกลมกล่อมว่าซั่น บ่พออีกครับโอ้หนักหวาน <laughs> โอ้ โอ้ ครับ เมื่อกี้อุตส่าห์จะใส่น้อยๆครับหลุดมือ <laughs> มันหนักหวานนะครับพี่น้องบ่แม่นเบาหวานนั่นนะครับคนไป แซ่บแซ่บเลยครับพี่น้อง เอายังบ่เสร็จเทื่อ เอามา ตอนนี้เราก็เอานะครับ นี่ครับ บัวลอยที่เรารอเสร็จแล้วนะครับ เอามาลวกให้มันสุกนะครับผม ลวกก่อน ลวกเอาหยังครับ เอาหยังออกครับ เอาพวกแป้งพวกหยังครับ มันก็จะใส สีสันสดใสครับ สีเหลือง สีม่วง สีขาวนี่นะครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตา นี่นะครับ ลวกเสร็จเอามาใส่หม้อครับผม หม้อกะทิ หม้อน้ำตาลเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็ต้มไปครับ ให้มันสุกครับ จนสุกมันนะครับผมพี่น้อง ใช้เวลาจักคราวได้ครับผม ก็ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนครับพี่น้อง <laughs> กว่าจะเสร็จ นี่นะครับพี่น้อง ดูหน้าตาครับ นี่เป็นจั่งใดครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดขายได้ตินี่ เฮ็ดกินได้ เฮ็ดขายก็ดีครับ กำไรก็งาม ไม่มีการขาดทุน มีแต่ขาดตัว นี่ครับผม นี่หน้าตา สวยๆ ขั้นตอนกับสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะครับ มะพร้าวที่เราขูดไปนะครับผมพี่น้อง ใส่ลงไป นี่นะครับ ความแซ่บ ความนัว เอ้ย บ่แม่น บ่มีปลาร้าเนาะ ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้นะครับ มะพร้าวอ่อนเนี่ยครับพี่น้อง คนให้เข้ากันเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นบัวลอยไข่หวานเด้อครับพี่น้อง เขาบ่ได้ใส่ไข่นะครับ แค่นี้แหละนะครับ งบน้อยครับผม ไข่แพงครับผม นี่ครับหน้าตาเสร็จแล้วนะครับผม นี่ หน้าตาครับผม ลองชิมกันเด้อครับผม
แซ่บ
เช้าแล้วนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราไปใส่บาตรนะครับ ด้วยบัวลอยกันเนาะ ก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับ สวัสดีครับ